เออวันนั้นที่เรียนเหลืองที่เสียงลั่นๆดังๆไอ้ที่ยักคิ้วเหรอมึงยักคิ้วกับไอ้เหี้ยทอยนี่แหละ สิงอะสิงจนกูแตก
ทำไมแพนไม่
ปั่นแล้วไม่ขึ้นขึ้นไม่ทัน
โอ้ปัดช้าเกิน
หมอครับ
นี่ต้องฝึก
หมอ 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 เหี้ยหมอมือ
ใครเรียกหมอหรือเปล่า
ฮัลโหลครับพี่
ไม่มีอะไรแล้วครับหมอ
ตอน ตอนนี้คนว่างไหมครับ
อ้าว ไอ้เออเชี่ยกูลืมมึงเลยว่ะเจอแรงเขียวเจอแรงเขียวน้องมันแรงเขียว หมอย้ายเป็นไงบ้างวะเอาหวังในช่องคุยอยู่มั้งตอนนี้กูว่า
พี่ดำถามเขาทำไมหรือ
ไม่มีอะไร
ร้านเราดีจืย
เออลืมมาเลยเชี่ยคนดูมันก็ไม่เตือนกูเลย <coughs> โทษทีเมื่อกี้ก่อนหน้าที่พี่คุยเองอะคือพี่ไปเล่นรีบไปเล่นแบ็คบ็อกเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ครับตอนตอนนี้สล็อตว่างไหมครับ
ไม่ว่างเต็มอยู่แล้วก็มีคนต่อคิวอยู่หนึ่งคิว แต่เองคือใครชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไง
ชื่อเมล่อนครับ
เมล่อนไหนแตงโมเหรอ
เมลอน ออินครับ
ไหนขอดูบัตรประชาชนดิ ทำไมเองถึงจะมาสมัครแก๊งพี่ คือเองเห็นแก๊งพี่แจกไข่ให้กับซินาต้าใช่ปะล่ะเองก็เลยคิดว่าแก๊งพี่น่าจะโหดใช่ปะล่ะ
สวยสวยสวยพี่สวย
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ไอเอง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 พี่ก็เมื่อกี้พี่ไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยเองอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะพี่พูดเล่น
พูดอะไรออกมา
โอเคครับ
เองมีอาวุธอะไรบ้างวะ
ผมมีปืนสี่อืมนาโน ไม้แดงแล้วก็ปากหลามแดงครับ แล้วก็ถุงมือ
มีนา มีนาไนท์หรือเปล่า
กำลังดันครับ
เองมาจากแก๊งไหนเนี่ย
ไม่ไม่ได้มาจากแก๊งเลยครับ
อ้าวเองไม่เคยเล่นแก๊งมาก่อนเหรอ
อ๋อถ้านานแล้วครับอยู่ บี ซี กับไบโอมาครับ
อยู่ บี ซี ไบโอแล้วทำไมเองถึงออกอ่ะ
ออกมาสักพักแล้วครับ
เองมีสนับเจ็ดป่ะ
อืมไม่มีครับ
โอ้โหกะเอาของใหญ่
แล้วทำไมเองทำไมเองถึงมาสมัครกับพี่วะ
ของใหญ่
เออ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้เหี้ยมึงมึงมาคุยกับกูมีความมั่นใจหน่อยดิ
<laughs>
เองเป็นนักรบหรือเปล่าวะ
เออ นักรบคือไงครับเล่นเก่งเหรอ
เออโหดปะทิกทึกอะไรอย่างเงี้ย ฉลาด
เป็นเป็นเป็นอยู่ครับ
นี่ มีความมั่นใจนิดนึง แล้วตอนที่พี่รับสมัครคนเอ็นไปไหนมาวะแม็กเองอยู่ไหนวะแม็กเองไม่โผล่หัวมาวะ
ผมติด cooldown ครับ แล้วผมจะไปสมัครแล้วแล้วเห็นสล็อตเต็มผมเลย ไม่ได้มา
แต่ตอนนี้ก็เต็มอยู่นะ
ก็ ผมเห็นพี่อยู่ผมก็เลยทักเลย
อ่าแต่คือถามว่ามันรอได้ไหมมันก็ถ้าเองรอได้มันก็รอได้อะ
ผม เรื่อยๆครับผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ตอนนี้ฟาร์มดันนาไนท์อย่างเดียวเลยครับ
เองมีผลงานให้พี่ดูเปล่าวะ
เราก็มาชุมนุม
ผลงาน ไฮไลท์เหรอครับ
เออมีป่ะมีป่ะมีป่ะ เองเคยอยู่ บี ซี กับไบโอนิกมาเหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วออกทำไมอ่ะ
บี ซี แก๊งแตกครับ
แล้วไบโออ่ะ
แล้วก็ ไบโอเอ่อ
เอ้ยอันนี้คือคนที่จะมาเข้าแก๊งนะพี่ต่อ
เหตุเหตุผลส่วนตัวครับ
อ๋อให้ผลส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาใครถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่ ไม่มีครับไม่มี
มาขอสมัครนะ
เองมีใจเปล่าวะ
โอ้ยเต็มร้อยอ่ะ
เต็มร้อยเลยเหรอ
ใช่ครับ
เองส่งส่งเบอร์ไว้พี่อะพี่แต่พี่ต้องไปเช็คประวัติเองก่อน
ได้ครับได้
เก้าแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
ถ้า
ไอจาของเราขายเลยปะ กุญแจอะ
ไม้โหดไหมมีดโหดไหมปืนคมไหม
ตัวใครวะจัด
นายนะอยู่กับผมนี่แหละ
Extrovert ไหม
ปะ
ขายเลยก็ได้พี่
พูดมากครับ
มาเด
เอาไหมพี่เนี่ยอยู่ไหน
เบิร์ด
อยู่กำลังสนามบินอะลูบอะลูบอะ
ผมเล่น เล่นเล่นได้หมดครับพูดเล่นยืดหยุ่นครับ
อายุเท่าไหร่นะ
เอออายุเท่าไหร่
ได้อยู่ครับ
ตู้ล่างขวาได้ปะ
อายุยี่สิบครับ
ชื่อเมล่อนอายุยี่สิบหัวเขียว
เมล่อน
เองเคยเล่นกับพี่ป่ะสมัยก่อนให้เองอยู่บี
มาเอาได้ปะ
ซี อ่ะ
มันไม่มีของ
ไม่เคยครับไม่เคย
ก่อดิ
อ้าวมันไม่เคยอ่ะ
ไม่รอได้
ผมมาช่วง
ไหนมามา
หลังๆเลยครับ
มาช่วงหลังๆเลยแสดงว่าประสบการณ์เยอะเด็กงี้
ใช่ใช่ครับ
เราได้มากี่ดอกอะดอก
อ๋อโดนกระทืบเยอะอยู่ครับ
ดอกหรือสองดอก
ดอกเดียว
คือถ้าให้พี่เดานะคือเองน่าจะเบื่อการที่เป็นผู้แพ้ละเองอยากมาอยู่พี่เพราะเองอยากจะเป็นอยู่ฝ่ายผู้ชนะบ้างใช่ปะล่ะ
สวยครับสวยครับ
ไม่แต่ไปไหนมา
ไอพี่พูดเล่นพี่พูดเล่น พี่แก๊งพี่แบบอยู่ โหลๆนะเว้ยพี่บอกให้ที่นี่อ่ะ
มีคนไม่อยู่
จริง
พี่ดำ
เออ
แก๊งพี่เพิ่งมาได้ไม่นานหมายถึงว่าเพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวปืนก็ยังมีไม่ถึงครึ่งแก๊งเลยนาไนท์ก็มีไม่ถึงสิบคนแต่พี่ชนะซินาต้าสามสิบศูนย์นะพี่บอกไว้ก่อน
ไม่ผมอยาก
พี่พี่พูดเล่นพี่พูดเล่น แย่เล่นนะเออ อะไร
ไม่ช่วงนี้ช่วงนี้เอ็กรันไงครับผมก็เลยอยากเล่นมันว่างด้วย
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอ
หรือว่าเราจะไปลงทุนกับอนาคตดีวะ
ต้องรอก่อนคือถามว่ามันมีแนวโน้มไหมมันก็มีมีมีแต่แค่ว่า
พี่
พี่ไม่อยากบอกไม่อยากให้ความหวังถ้าเองมีใจเองระหว่างตอนนี้เองทำนู่นทำนี่เองก็รอแล้วกัน
หรือมึงจะลงเองอ่ะลองลง
โอเคไหม
ไม่เอา
ดูนะดูท่าเป็นเด็กดีนะเรา แค่นี้นี่แฟนอ่ะแฟนที่แฟนเหรอ
คนละสี่แสน
คือถ้าสมมติว่าวันหนึ่งพี่พี่เคลียร์เรื่องของ แก๊งได้ถ้าแบบชายล้วนได้มันก็ว่างเพิ่มอีกสอง
อะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
ไม่ผมให้ไปสมัคร lady แล้วเขาดื้อ
ใครคนไหนคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไหนชื่ออะไรเราอะ
สมัครไปในในในเฟซแล้วด้วยแต่ดื้อครับ
ดื้อทำไม ทำไมดื้อครับเนี่ย
หนูหนูเป็น introvert ไงหนูไม่กล้าคุยหลาย
พี่พี่ดำบอกอะไรพี่พี่ดำบอกอะไร
พี่เหรอหนึ่งสองสามหกค่าอะไร
ก็ได้
แต่ส่วนรวม
ค่า
โอเค
เมลเราโดนอีกแล้ว
เท่านี้ไม่เป็นไรพี่จะจำชื่อเองไว้เมล่อนน้องถือว่าได้คุยกัน
โอเคครับ
โอเค
คืออะไรวะ
วันหน้าถ้าสมมติว่าตอนที่สล็อตมันว่างพี่ขอให้เองมีนาไนท์สนับเจ็ดแล้วก็อัลติเมทสักคันแล้วกัน
ตอนนี้
<laughs>
พี่ดำจาวแพมอยู่เอ็กเลดี้เหรอ
แพนอยากไปเอง
ใครพูดอะไม่เคยเบะเอยเอปากพูดสักนิด
แล้ว
แป๊บเดียวก็จะไปเอ็กเลดี้
เอ็กเลดี้เขา
อยู่สุสาน
เล่นอะไรเยอะไหมครับ
อืมเน้นแบบน่ารักมากกว่าไม่น่าจะแบบว่าตีรันฟันแทงอะไรขนาดนั้นแต่ก็คงเสพทุกคอนเทนต์ในเมือง
นั้นแพนมาอยู่ไม่ได้ละ
เออเออเออ
แต่ก็คงเสพทุกคอนเทนต์ในเมืองอยู่แล้ว
อยู่
จากแนวทาง
ตั้งแต่แบ็คบ็อกลูกที่หนึ่งยันลูกสุดท้าย
ขายบ้านมีคนรับ
ร้านจะตาแทบแตกยังจะเอาไปอีกเล
ดี้
เออเออ
คุยกับแฟนไปคุยกับแฟนสิไป เอ้ยว่าแต่มีเทอร์โบ จี ที ขายปะ
ไม่
ไม่มีเลย
มันมีแค่ดอกเดียวของเราตอนนี้
พี่เฟยไม่เล่นต่อ
หนึ่งนาทีสี่สิบ
โอเคไปไป เออมีป่ะไอเมลมีป่ะ
มีคนมาถามผมหน้าแลนว่ามีใครรับไหมผมพูดในวอลไม่มีใครตอบผมเขาก็เลยว่าอ๋อไม่มีใครรับเลย
เชี่ยเอาไอสัตว์อันเท่าไหร่อะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ขายถูกอยู่นะ
ขายพี่เฟยของผมขายแล้วของตีไว้
น้องน้องน้องแล้วเราร้านไหน
เอามาเองเอามาเอง
น้องผู้หญิงคนนี้น้องหนูน่ารักอ๋อเหรอเขาบอกเขาเป็นเทอร์โบไม่กล้าไปสมัคร แล้วก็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 รถ
มนหอยอ่ะแป๊บนึงพี่ดีจีมีคนอยู่ มนหอย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเอ็กโอเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
เรามือสองเรามือสอง
ฮ่างั้นเป้าหมายของเราก็คงเป้าหมายต่อไปเราก็คงเป็น JR แหละ
มีหมดแล้วร้านบนว่างแพน
สนุกสนาน ร้านบนเหรอ
โดนดูดิ
ใช่
งั้นเราตั้งเป้าหมายของเรานะเป้าหมายต่อไปเราต้องเป็น JR นะเจอว่าหลังปีใหม่ แต่กูพูดตามตรงว่าไม่ไหวตอนนี้ ไม่มีภาพ
เจ็ดนาทีเลยว่ะพี่ดำ
เอ้ยเขาเป็นเป้าหมายหรือเราเป็นเป้าหมาย
เราเป็นเป้าหมายเขาพูดผิด
ไม่เปิดมาปีใหม่เนี่ยอะไรบ้างที่ที่เราเนี่ยที่เราจะโดนดีกว่า
เออกูว่าโดนเนี่ยไม่จริงๆเอาว่าตอนนี้คือเรารอเวลาโดนแต่มันติดปีใหม่คนเขาไม่ว่างกันเว้ยกูพูดตรงๆตอนนี้ที่พวกมึงยังแบบ นี่กันอยู่ได้เนี่ย
เลือกใครหรอกเดี๋ยวเขามาเลือกเราแน่
เออใช่เราเดินเขามาเลือกเราแน่
ที่พูดถึงผมเจอมาเลยนี่ไอ้รีบนี่
แบ็คบอกแพ้เลยนะ
เมลเมล
แพ้ร้านมาแน่นอน
อย่าอย่าอย่าพี่เบลเบรก
เมลเมลอย่าเมลเมลเมล
พี่โดนนะ
รีบวะ
ไม่แต่ต้องยอม JR โหดจริงโหด ห่างชั้นก็เยอะ ส่วนซินน่ะให้พี่เดานะพี่ว่าเขามาแก้เราแน่แต่น่าจะหลังปีใหม่กูว่าน่าจะชัวร์ๆเลย
แก้แก้อยู่แล้ว
เขามาแก้เราแน่แต่ถ้าสมมติเขามาแก้เราถึงเวลานั้นเขาจะโดนแบบเดิมจากสามสิบศูนย์เป็นห้าสิบศูนย์
จริงนะจริงนะ
แค่นั้น
หล่อพี่
มาร้านนะครับมาร้านนะครับมาร้านนะครับ
โอเคโอเคปั๊มหอย
เราไม่ต้องไปมองซินแล้วมันต่ำกว่าเราแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยเมย์พูดอะไรต่อไปไอ้สัตว์
พูดมึงตบปากสามร้อยทีนะพูดออกมา
แซวเล่นแซวเล่นเยอะปากดีสีสันครับคนดูวันนั้นชนะได้เพราะฟุกวันนั้นเราฟุกไอ้เหี้ยชนะ
ไม่มีฟุกนะ
เริ่มละเริ่มละเริ่ม
แต่ผมชอบนะเขาด่าผมด้วยเขารู้สึกว่าเออผมก็คือผู้เล่นคนหนึ่งอะไม่มีเกรงใจมันจะได้แบบมัน
เดี๋ยวปีใหม่เปลี่ยนไปสู่สีแดงเลย
กูยังอยากเล่นพวกนี้ต่อนะทุกคน
เปิดปีใหม่มากูว่าหายเหงาแน่เลยว่ะดูทรง
ผมเพิ่งขึ้นปีสี่ไอ้ปืนสี่
มึงขึ้นปีสี่โตไว้ยังไง
มึง next level เลยเหรอตอนเนี้ย
ขึ้นปืนสี่อย่าเพิ่งให้ผมได้ใช้กัน
ๆมึงเลิกพูดถึงชื่อซาเวียที่คนดูกูให้เวลาอีกสองปีอะปีนึงก็ได้เอาไอ้เหี้ยแต่แม่งไม่มีคำว่าเดือนอะ
หยุดผมไปขึ้นไปผมหยุด
นานไปเออมันต้องนานอย่างนั้นแหละปีนึงเอาไม่แต่วันนั้นไอเมลมันจัดให้จริงมันอยู่มันเราได้ยินเสียงมันตั้งแต่ต้นจนจบอะไอเมลอะ <coughs> ช่วยเตือนให้ผมเลิกให้เลิกการพนันหน่อยพี่ก๊อฟโหเรื่องแบบนี้แม่งต้องผ่านด้วยตัวเองว่ะพี่ก็เคยผ่านมาละเราจะไม่พูดเลยว่าใครเก่งกว่าใครโหดกว่าเลเวลไหนอะไรยังไงเราแค่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆโอเค